ปืนลูกโม่แครอท ปืนลูกโม่แครอท สามารถเปิด เอาลูกโม่ออกมาได้หมุน เก็บเข้าไป ขึ้นนก เหนี่ยวไกยิง สีสันสดใส เหมาะแก่การเหนี่ยวไกเล่นเป็นอย่างมาก ยิง บรรจุกระสุน เหนี่ยวไกยิง นำลูกโม่ออกมาบรรจุกระสุน เก็บลูกโม่เข้าไปเหนี่ยวไกยิง ขึ้นนก สับยิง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  ยิงทีละนัดทีละนัดแล้วก็รัวรัวรัวแล้วก็ยิงทีละนัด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 